สุภัทธาศิระวาท นามสมณะผู้หนึ่งพิริยพล ชาชื่อสมุตตนแต่น้อย ช่วงการผ่านเพียรผลทำผ่องเพ็ญพ่อ โชติช่วงเพียงเพชรพร้อยพล่างแพร้วพราวแสง สุภัทโทภิกขุพ้นภัยทุกข์ เห็นเหตุเห็นทางสุขสงบแล้ว นำธรรมท่องธรรมนุกนรชาติเย็นร่มโพธิญาณแพ้วผ่องสร้างทางสวรรค์วัดในวัดนอกพร้อมเพรียงกันพ่อเอ่ยน้องแห่งตัณหาอันใหญ่กว้าง ป่ากิเลสหลงพลันเพลินทุกข์เที่ยวพ่อ พงพระโพธิญาณสร้างสฤษแล้วดงธรรมป่าพงคงสภาพพร้อมสัตว์แฝง พงแทรกเสียงธรรมแสดงค่ำเช้า ดงธรรมสัมชนแสวงทางสว่าง ธรรมส่องครองคุ้มเกล้าปกผู้ประพฤติธรรมโพธิญาณอิสเรศเรืองสมณศักดิ์หนุนแผ่ธรรมนำชักเนื่องชี้ วัดหนองป่าพงนักปฏิบัติเพียรนา ฐานแห่งทัพธรรมนี้ สู้ร้อยธรรมสถาน สานุศิษย์ศิรวาทโอพิริยคุณ หลวงพ่อเพ็ญการุณเลิศแท้ สานุศิษย์แผ่ผลบุญถวายเทิดคุณพ่อ หลวงพ่อคือพระแท้เลิศล้ำกันสมัย